สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้วันพุธกลางสัปดาห์ค่ะ สบายดีกันไหมเอ่ยกทมร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะกรมอุตุบอกว่าฝนจะตกตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นมาวันนี้สิบเก้าแล้วฝนยังไม่ตกเลยเจ้าค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะอากาศร้อนฆ่าโควิดได้เออทานข้าวกันแล้วเนาะเพิ่งทานข้าวแล้วค่ะข้าวเช้าวันนี้ก็มีผัดฟักทองใส่ไข่ลาบไก่ไข่ต้มการจราจรวันนี้คล่องตัวมากเลยนะคะเพราะว่าโรงเรียนยังไม่เปิดเทอมจ้าเดี๋ยวโรงเรียนเปิดเทอมนะจ๊ะอีกสักอาทิตย์หนึ่งสิบสี่มิถุนามีการเลื่อนแล้วล่ะอีกทีนี้แหละน้องพึ่งก็ต้องออกจากบ้านเร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงวันนี้พึ่งก็ติดอยู่ที่สี่แยกนะคะบ้านพึ่งห่างจากโรงพยาบาลประมาณไม่ถึงสิบกิโลนะคะถึงสิบกิโลนึกขึ้นได้นะว่าวันนี้เพิ่งจะคุยอะไรกับเพื่อนๆดีมีอยู่หนึ่งข้อที่ทำทุกวันเนาะถ้าได้ขับรถนะมามาทำงานตอนเช้าก็คือออกกำลังกายใบหน้านี่แหละขณะขับรถแหมออกกำลังกายใบหน้าขณะขับรถเนี่ยมันทำได้นะมีอยู่ประมาณสักสี่ห้าท่าสนุกสนานมันก็ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อนะคะขยับกล้ามเนื้อบนใบหน้าให้มีการบริหารบ้างเนาะน้ำลายจะได้ไม่บูด <laughs> เนาะเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยพูดน้อยเราพูดน้อยนะคะเราก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะกล้ามเนื้อมันอาจจะตายได้นะเราก็ยิ้มนะคะขยับท่าทางบนใบหน้าเนี่ยได้เนาะเอาสักประมาณสักสี่ห้าท่ากันแล้วกันเริ่มกันเลย <laughs> ท่าที่หนึ่งนะคะปักจูอืมลองทำดูนะคะปักจูเนี่ยแบบเนี้ยอืมแล้วมันก็ทำไปเรื่อยๆก็ทำไปปักจูนะคะอืมให้เกิดรอยบุ๋มตรงเนี้ยทำได้เท่าที่ทำได้เนาะอืมเป็นการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณเนี่ยปากเนี่ย อืม แน่เป็นไงคะท่าที่หนึ่งง่ายๆอยู่บนรถนี่แหละแล้วก็ทำได้ไม่เครียดด้วย เพิ่งจะไม่ค่อยฟังข่าวนะเช้าๆอ่ะชอบฟังเพลง ฟังข่าวไม่เอาอ่ะฆ่ากันบ้างข่มขืนบ้าง ลักขโมยบ้างอะไรเงี้ย ไม่อยากใส่สมองเช้าๆเนาะ เราออกกำลังกายกันดีกว่า อืมยังอยู่ท่าที่หนึ่งอยู่นะจ๊ะ อ่ะอีกหนึ่งแยกไฟแดงแล้วเพิ่งจะจบไปแล้วหนึ่งท่า ทีนี้มาท่าที่สองนะคะท่าที่สอง ท่าที่สองง่ายๆอ้าปากว้า ฮ่า ขยับฮ่า แล้วพูดเสียงฮ่า ฮ่า เซตละห้าครั้งก็ได้ฮ่า ฮ่า <laughs> อาจจะไม่สุภาพนะ แต่มันมันช่วยเราได้เยอะนะลองทำดูท่าที่สองอ้าปากฮ่า เอาไปแล้วครับ จบไปแล้วสองท่า ไฟแดงที่หนึ่งก็ปากจู เอาพ้นไฟแดงที่สอง เราทำได้ในรถนะไม่มีใครเขาไม่ได้ยินเราเนาะ อ่าจบไปแล้วสองท่านะคะ อีกทีนี้มาท่าที่สาม นะท่าที่สามนะอาจจะไม่สุภาพนะ ลองดู แต่มันช่วยเลยนะ แลบลิ้นให้สุดเลย แลบลิ้นให้สุดออกมาให้สุดแล้วค้างไว้ ไม่ต้องม้วนลิ้นนะคะไม่ต้องม้วนลิ้นออกมาเต็มๆเลย ท่าที่สามนะ เราก็เล่นของเราไป พอใส่แมสมันทำไม่ได้เนาะ ท่าที่สามเนาะ อ่ะมาทวนท่านะท่าที่หนึ่งปากจุ๊ อืม ท่าที่สองห้า ห้า ท่าที่สามแด่ แลบลิ้นยาวๆออกมาเลยนะ <laughs> เป็นไงคะสามท่าแล้ว เอาล่ะตอนนี้มาท่าที่สี่นะท่าที่สี่จะต่อเนื่องจากท่าที่สามเนาะ ท่าที่สามเมื่อกี้แลบลิ้นออกมาเต็มๆเลยเด้อ ท่าที่สี่เนี่ยให้ม้วนลิ้น ม้วนลิ้นนะคะ เห็นไหมคะ แล้วม้วนลิ้นออกมาตรงที่ริมฝีปาก อืม เป่าลมออกที่ปลายลิ้นนะ ค้างไว้เท่าที่ได้ <coughs> ท่าที่สี่นะคะ <laughs> อีกก็ เดี๋ยวเพิ่งทวนท่าให้เนาะ อยู่ที่ไหนก็ออกกำลังกายได้ วันนี้ออกกำลังกายใบหน้าบนรถเนาะ ท่าที่สี่นะ อ่า สี่ท่าทั้งหมดนี้นะคะก็บริหารกล้ามเนื้อบนใบหน้าให้แข็งแรงเนาะ เออให้แข็งแรงไม่หย่อนคล้อย ทำไปเลยค่ะ กล้ามเนื้อก็ต้องออกกำลังกายให้เขาเรายังออกกำลังกายแขนออกกำลังกายขาเลยออกกำลังกายก้านคอนะนะ ฉะนั้นวันนี้เราก็ออกกำลังกายใบหน้าได้ สี่ท่ามีความสำคัญเนาะ สี่ท่ามีความสำคัญ ลองทำดูนะ เออ ก่อนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าสังเกตแล้วคอคอก่อนน้ำนะไม่ว่าแล้วแต่ปัจจัยการดูแลแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ คนไข้ที่อัมพฤกษ์เห็นไหมคะ มุมปากอะตกแล้วนู่นนี่นั่น ซึ่งก็ไม่ใช่แพทย์นะอืมก็ไม่ก็ไม่ได้ทราบสาเหตุทั้งหมดหรอกค่ะว่าอัมพฤกษ์เนี่ย มันมีได้หลายปัจจัย เพราะฉะนั้นน้องพึ่งก็ใช้วิธีแนวป้องกันนี่แหละอะไรก็ทำได้ก็ทำค่ะ ทำไปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะยิ้มไม่สวยเรายิ้มสวยก่อนนะคะพูดกับตัวเองเนาะทั้งน้ำทั้งการนอนทั้งการออกกำลังกาย ทั้งการ เขาเรียกว่าอะไรนะการพักผ่อน balance balance กันไป เราอยู่แบบไหนเราก็ดีไซน์การออกกำลังกายแบบนั้นวันนี้เพิ่งอยู่บนรถนะคะ ก็ออกกำลังกายกล้ามเนื้อบนใบหน้าบริเวณ บริเวณนี้ เนาะ เดี๋ยวมาทวนกัน เดี๋ยวมาทวนกันพอใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้ว ท่าที่หนึ่งปากจู ดูได้เป็นรักยิ้มเลยนะคะ สาม สี่ ห้า เซตละห้า หรือว่าเซตละเจ็ดก็ได้ พึงทำว่าที่เจ็ดครั้ง หก เจ็ด ห้า ท่าที่หนึ่งเรียบร้อย ท่าที่สอง <coughs> ห้า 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 ท่าที่สาม อ้ำ ท่าสุดท้ายม้วนลิ้นค่ะ <coughs> ง่ายๆนะคะ เป่าลมออกปากนะคะ แล้วก็ห่อลิ้น ให้ลมเนี้ยผ่านออกช่องที่เราห่อลิ้น ออกจนสุดลมหายใจเลยนะ หายใจเข้าไปก่อน แล้วก็ท่านี้มันจะช่วยนะเรื่องการขยายปอดของเราด้วยนะ การเติมออกซิเจนเข้าไปในปอดเนี่ย แล้วเราก็กั้นไว้ นะ กั้นไว้นะ แล้วก็ปล่อยผ่อนออกเนี่ย ช่วยบริหารกระบังลมด้วยนะ ปอดแล้วก็จะแข็งแรงอืมเอาล่ะ สี่ท่าไปทำกันนะคะ สี่ท่าไปทำกันนะคะ บริหารกล้ามเนื้อ บริเวณริมฝีปาก กระพุ้งแก้ม บริหารลิ้น นะ บริหารลิ้นด้วยนะคะ แล้วได้แข็งแรงเนาะ อืม เล็กๆน้อยๆ การบริหารกล้ามเนื้อ ขณะขับรถนะ ขับรถเราก็ทำได้ ขมิบก็ยังทำได้ บริหารใบหน้าแล้วก็ทำได้ เห็นไหม ทำได้ทุกอย่าง อยู่ที่ว่าเราอาจจะทำหรือเปล่า อืม ถ้าทำก็เกิดประโยชน์กับตัวเรานะคะ อ่า เพิ่งจะถึงที่เรียนแล้วนะคะ ก็อย่ามาปรับ mindset กับตัวเองสักนิดนึง คิดพลังบวกดีๆนะคะ นึกถึงสิ่งที่เรียกว่า ให้พลังที่ดีกับตัวเราเนาะ ให้พลังเลยค่ะ พลังแสงอาทิตย์นี่ แล้วก็ส่องหน้าเข้าไปแล้วนะ พลังกับตัวเอง พลังที่ไหนไม่สำคัญเท่ากับพลังใจของตัวเองนะคะ เช้านี้น้ำผึ้งก็มาเล่าสู่กันฟังสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ผึ้งก็ตื่นตั้งแต่เช้าออกกำลังกาย วันนี้ก็ออกกำลังกาย หนึ่งชั่วโมงเนาะ หนึ่งชั่วโมงเต็มเลย ก็จะมีวิ่งด้วย มีวิ่งเอานะคะ แล้วก็มีเวทเทรนนิ่งนิดหน่อย ไม่เยอะ ไม่เยอะ ตอนเช้าทำไม่เยอะ แล้วตอนเย็นก็อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมง ลองทำไปเนาะ พรุ่งนี้ขึ้นเวรเราก็จะไม่ทำ อันนี้ก็มาถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สิ่งที่ทำนี่คือก็ต้องเปิดพัดลมนะคะ ระดับสี่เลย แล้วก็เปิดแอร์ให้สุด แล้วสักพักหนึ่งก็ปิด อ่า แล้วพอเวลาปิดปั๊บนี่ มันก็ช่วยระบายความชื้นในห้องโดยสารเนาะ แล้วก็น้ำแอร์ก็ละลายออกมาหมด มันก็ไม่เป็นน้ำแข็ง อืม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ ดูแลร่างกายของเราให้ดีๆ ดูแลอวัยวะ สามสิบสอง ให้อยู่กับเราให้นานที่สุด คิดดี พูดดี ทำดี ขอให้วันนี้ อ่า เขาเรียกว่าการทำงานเนี่ยราบรื่น ไม่เป็นอุปสรรคอันใดนะคะ ก็ขอเป็นที่รักสำหรับทุกคนส่งพลังใจให้กับทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า เอฟ ซี